สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทั้งที่ผู้ติดตามใหม่ผู้ที่เข้ามา รับชมรับฟังแล้วก็เริ่มมีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามแล้วก็ให้กำลังใจ อันนี้คือขอขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยนะ <laughs> จากช่องเล็กๆของเราเล็กมากๆ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเป็น micro channel อยู่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือช่อง 50 with เหมียวนะ แล้วก็เหมียวเองคนนี้เป็นคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 ตอนนี้อาทิตย์นี้ก็ครบ 1 ปีบริบูรณ์ค่ะ <laughs> ตั้งแต่ตัดสินใจเกษียณมานะ วันนี้เราอยากที่จะทำ ข้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือคอนเทนต์ของช่วงกลางอาทิตย์นะ เราอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอาเรื่องราวจากหนังสือที่เราได้อ่านมาแล้วคิดว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็อยากจะมาเล่าสู่เพื่อนๆเพื่อนๆฟัง <laughs> ก็เป็น ช่วงเขาเรียกว่า อ่านเจอมาแล้วก็เล่าสู่กันฟังวันนี้เราจะขอแนะนำหนังสือเล่มนี้นะก็คือ The Psychology of Money หรือภาษาไทยก็คือจิตวิทยาว่าด้วยเงินนั่นเองนะ มันเป็นหนังสือ แปลมา ถ้าคนเขียนน่าจะเป็น Morgan Housel นะ แล้วก็ส่วน คนแปลก็คือคุณธนินรัศมีธรรมชาติ หนังสือแปลอาจจะ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างอ่านยากหน่อยหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจอยากที่จะ ไปหา ซื้อหาอะไรก็ได้นะ ตามหนังสือน่าจะเป็นพวก ซีอง ซีเอ็ดน่ะมีแต่ถ้าใครที่ไม่อยากที่จะอ่านก็มาฟัง จากเราก็ได้นะ แต่ต้องบอกว่าเล่มนี้ข้อมูลมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เราก็จะเอามาเล่าทีละนิดทีละหน่อยนะ แต่ว่ามันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนะ ช่อง The Library อ่ะใน YouTube อ่ะช่องใหญ่เลยเขาก็มีได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้ให้ฟังด้วยนะ แต่ว่าก็ต้อง 30 นาทีนะ แต่ 30 นาทีนั้นก็ยังไม่ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะ ไปลองฟังของเขาได้นะ ของเขาดูดีกว่าของเราเยอะ แล้ววันนี้พูดอะไร วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องมหัศจรรย์ของการทบต้น จากคลิปที่แล้วที่เราคุยเรื่องว่าจะผ่อนยังไงให้ เราผ่อนบ้านยังไงให้ได้บ้านมาครอบครองเร็วที่สุดใช่ไหม อันนั้นแหละ ลอง ใครที่แบบว่าผ่อนบ้านอยู่ลองคำนวณดูนะว่า ตอนแรกที่เรากู้มาอย่างเอาง่ายๆเลยเรากู้มาแบบสมมุติว่าเรากู้มา 1.8 ล้านอย่างเงี้ย เราผ่อนระยะเวลา 20 ปี 25 ปี 30 ปีลองคำนวณนะ เท่ากับว่าเราจะจ่ายไปแบบประมาณสักเท่าตัวกว่า อย่างของเราเราประมาณ1.8 ล้านกว่า เราลองคำนวณนะ เราจ่าย 25 ปีอ่ะ คืออยู่ไปที่4 ล้าน 2 4 ล้าน 2กว่า นั่นแหละ เห็นไหม เห็นมหัศจรรย์ของการทบต้นไหม แต่ไอ้นั้นน่ะ มันเป็นการที่เราไปสร้างความร่ำรวยให้กับธนาคารไง ใช่ปะ อันนี้เราลองมาคิดกลับกัน แล้วเราจะทำยังไงล่ะ อย่างนั้นน่ะเราก็จะไปให้แต่เขารวยใช่ไหม ทีนี้เราลองกลับกันมาหาเรามั่ง เราก็อยากรวยมั่งจากมหัศจรรย์ของการทบต้นนี่แหละ เราคิดว่า โอ้โห หลายคนน่าจะรู้จักคุณลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหม ใครที่ชอบเรื่องวงการการเงินไม่รู้จักคุณลุงคนนี้ impossible คือเปลี่ยนไปไม่ได้ ต้องรู้จักแก เพราะว่าแกเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 7 ของโลกนะคะ ซึ่ง net worth ก็คือความมั่งคั่งของแก ทรัพย์สินของแกในปีนี้นะ ปีนี้เลยก็คือประมาณ 117,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ฉันไม่คำนวณเป็นเงินไทยให้พวกเธอฟังนะ มันโหคิดไม่ไหว แล้วอยากรู้ไหมว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย 97% ของไอ้แสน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 กว่าล้านของแกเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่แกอายุ 65 ปี หลังจากที่แกอายุ 65 ปี แล้วมันก็ทบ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 ต้นทบอะไรของแกมาเรื่อยนะ ทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันไม่แน่ใจแกอายุเท่าไหร่อ่ะ 8 9 8 9 10 แล้วแหละ ก็คือจนกระทั่งแกร่ำรวยขนาดอันดับ 7 ของโลก แต่ก็อย่าลืมนะ วอร์เรน บัฟเฟตต์แกเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 11 ขวบ ไม่ผิด 11 ขวบ นั่นแหละ แต่วันนี้จะไม่คุยเรื่องของคุณลุง เพราะว่าแก famous อยู่แล้ว แกแบบมีคนพูดถึงแกเยอะ อยากจะพูดถึงคุณปู่คนหนึ่ง คุณปู่คนหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าไอเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะกินใจพวกเรามากกว่า เพราะว่าเราคงคาดไม่ถึงว่าเราจะไปถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์คือคิดว่าชาตินี้คงไปไม่ได้ วันนี้เราจะคุยเรื่องของคุณลุงโรนัลด์เจมส์รีดนะ แกเกิดในปี 2467 แกเกิดจากเมืองเล็กๆ เมืองชนบทของรัฐเวอร์มอนต์อเมริกา แล้วแกเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนโบกรถอะไปเรียนโบกรถด้วยเดินด้วยเนี่ย เพราะว่าบ้านแกกับโรงเรียนระยะห่างกันประมาณ 6.4 กิโล แล้วแกก็เป็นคนแรกในครอบครัวเลยนะ ที่แกเรียนจบ high school ก็คือแบบตอนเมื่อสมัยนู้นนะแกเป็นคนแรกเลย พอช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแกได้เข้าไปร่วมรบสงครามด้วยนะ แล้วพอหลังจากนั้นแกกลับมาแกก็มาเป็นช่าง ซ่อมรถในปั๊มน้ำมัน แห่งหนึ่งในเมืองแกนั่นแหละ 25 ปี หลังจากนั้นแกก็ไปเป็นภารโรงในบริษัทJC Penney อีก 17 ปี ก็คือแกเป็นอาชีพปกติเลย แล้วเรื่องราวของแกก็ประมาณนี้ แก ซื้อบ้านหลังแรก ตอนอายุ 38 ปีนะ ด้วย เป็นบ้าน 2 ห้องนอน น่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆในอเมริกา 2 ห้องนอนราคา 12,000 เหรียญในตอนที่แกอายุ 38 ปี แล้วก็ แกเป็นม่ายตอนอายุ 50 นะ แล้วแกก็ไม่ได้แต่งงานอีก เพื่อนของแกบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ งานอดิเรกของแกคือผ่าฟืน นั่นแหละ เรื่องราวของแกก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็น เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นอะไรที่มีอะไรน่าพูดถึงแกเป็นคนธรรมดาปกติ แต่มันดังโป้งขึ้นมา มันขึ้นข่าวพาดหัวหนึ่งจาก ภารโรงนะ อาชีพภารโรงถูพื้นเนี่ย ขึ้นข่าวพาดหน้าหนึ่งได้ยังไง ในปี 2014 เอ๊ะ เราขอดูก่อนนะ ในปี 2014 นี่ก็คือ 2557 ได้มีพาด ข่าวหน้าหนึ่งเลยนะ ตอนนั้นแกก็คือแกเสียชีวิตด้วยอายุ9ตอนแกเสียชีวิตก็คือ 92 ปี ใน ปีนั้นที่แกเสียชีวิตนะ ปี 2557 มีประชาชนอเมริกันตายอยู่ 2,813,503 คน แต่ว่ามีต่ำกว่า 4,000 คนที่มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะ ตอนเสียชีวิตเนี่ย สูงกว่า 8 ล้านเหรียญ 8 ล้านเหรียญเป็นเท่าไหร่เหรอ 8 ล้านเหรียญน่าจะอยู่ประมาณ 200 กว่าล้านถึงประมาณช่วง 200 กว่าเกือบเกือบ 300 ล้านบาทไทย นั่นแหละ มันเป็นประเด็นตรงนั้น เพราะแกเป็นแค่ภารโรง แก เพื่อนคนที่รู้จักแกคือ เฮ้ย อีตาลุงเนี่ย แกไปหาเงินมาจากไหน แกไปรวยมาจากไหน ทุกคนงงแกมากเลยนะ แล้วก็ แกได้ทำพินัยกรรมไว้ 2 ล้าน แกให้กับลูกเลี้ยงไป ส่วน 6 ล้านที่เหลือ แกได้มอบให้กับโรงพยาบาลแล้วก็ ห้องสมุดประจำท้องถิ่น นี่แกเป็นคนใจบุญมาก <laughs> นั่นแหละ ก็ ทุกคนก็คืองงแล้วสุดแล้วจริงๆแกไม่เคยถูกลอตเตอรี่ด้วยนะ แกไม่ได้รับ มรดกอะไรดังใดใดๆก็แล้วแต่ แต่มันเกิดจาก การออม จากที่แกมีรายได้เป็นช่างซ่อมรถภารโรงเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้พูดนะว่าแกเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็คือแกออมจากเงินที่แกหามาได้เล็กๆน้อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วแกไปลงทุนในหุ้นบลูชิพหุ้นบลูชิพก็คือเป็นหุ้นที่มีมูลค่าสูงอ่ะนั่นแหละแกก็ไปลงทุนในหุ้นนั้นแล้วหลังจากนั้นแกก็อยู่ไปน่าจะใช้เวลาเป็นหลายสิบปี กว่า เงินก้อนที่แกสะสมทีละนิดมันจะขึ้นไปถึง8ล้านเหรียญนี่แหละก็คือมหัศจรรย์ของอัตราทบต้นนั่นเองนะ ถามว่า คือชีวิตแก มีแค่นี้เลย คือออมเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาไปลงทุนแล้วใช้ระยะเวลา ระดับหนึ่งเลยเป็นหลัก10ปีหลายสิบปีที่ปล่อยให้กระบวนการเหล่านี้ กระบวนการทบต้นมันได้สัมฤทธิ์ผลสุดท้ายแกก็ มี เขาเรียกว่า net worth ก็คือทรัพย์สิน ตอนที่แกอายุ 92 ปีด้วยมูลค่า 8 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง จากที่เราเล่ามาเนี่ยจะมอง เรามองไปตัวของคุณลุงรีดนะเราเห็นอะไรบ้าง 1. เราเห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็คือแบบอยู่สมถะนะความมัธยัสถ์ แกจะต้องมีระเบียบวินัยทางด้านการเงินด้วยแล้วก็แกมีความอดทนที่สูงมากที่สำคัญแกเป็นคนใจบุญด้วยนะแกสงสัยไม่ได้ใช้เอาเก็บไว้ให้คนอื่น นั่นแหละแล้วจากนั้นก็คือแกก็ปล่อยให้กระบวนการของเวลาและการทบต้นมันทำงาน คูณกันไปเท่าทวีคูณไปจนกระทั่งว่าแกได้พาดหัวข่าวใน หนังสือพิมพ์ที่อเมริกานั่นนะ นั่นแหละเราก็เลยอยากที่จะมาพูดเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆบางคนบอกว่า ฉัน รายได้น้อย ไม่มี ที่จะ คือจะเอาจากไหนไปลงทุนไม่มีทางที่จะร่ำรวย ลุงรีด นะ ปู่รีดลุงรีดคนนี้ดูเป็นตัวอย่าง แกเป็นแค่ภารโรง แกก็คิดว่าภารโรงอ่ะก็คงไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นแกก็คือนอกจากที่แกจะรู้จักประหยัดอดออมแล้วแกยังรู้จักลงทุนด้วยเราก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะว่า เรา เวลาตอนเราเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเขาจะบอกให้เราอดออมอดออมเนาะประหยัดอดออมแต่เราจะบอกไว้เลยนะการอดออมอย่างเดียวมันไม่ทำให้เรา ร่ำรวยขึ้นมา ยิ่งสมัยนี้ด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากมันต่ำมากเพราะฉะนั้นเราอดออมจากเงินเล็กๆน้อยๆแล้วเรารู้จักย้ายเงินที่ได้จากการออมไปลงทุนอันเรื่องการลงทุนเนี้ยมันก็ปลีกแยกย่อยนะวันนี้ก็เราคุยเรื่องของมหัศจรรย์ของอัตราทบต้นนี้ให้ฟังก่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนๆมีกำลังใจที่จะสะสมนะเพื่อที่จะไปลงทุนวันนี้ก็ขอฝาก ช่อง 50 with Meow ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปไหนของเหมียวมีประโยชน์กับคนอื่นก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องเยอะเรื่องเยอะมากโอเควันนี้ไปก่อนยาวนิดหนึ่งแล้วโอเคสวัสดีบ๊ายบาย